เมื่อใส่ รายชื่อ ยู อาร์ แอล หรือเว็บไซต์ของเราที่ต้องการจะใช้ recaptcha แล้วนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Create นะครับ เสร็จแล้วให้คลิกที่ชื่อ ยู อาร์ แอล ของเราที่เพิ่งใส่เข้าไปนะครับ เราก็จะได้ คีย์ของ recaptcha มานะครับ ให้ copy คีย์ตัวนี้นะครับ กลับมาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็กดตั้งค่า ก็จะให้กรอกรีคีย์สาธารณะนะครับ แล้วก็คีย์ส่วนตัวนะครับ อันนี้เราก็มาดูว่าคีย์สาธารณะคืออะไร คีย์สาธารณะก็คือ public key นะครับ ตรงนี้เราก็ copy มาตะกี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ลบช่องว่างออก public key นะครับ เราก็กด copy มา แล้วก็ วางลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ คลิกตั้งค่านะครับ เมื่อคลิกตั้งค่าเสร็จนะครับ ให้เรามาเลือกรูปแบบการตั้งค่าใหม่เป็น recaptcha นะครับ แล้วก็กดตั้งค่าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองกลับมาดูที่หน้า จอนี้นะครับ ว่ามันตั้งค่าอยู่ที่ recaptcha ไหมนะครับกดใหม่ครับ อันนี้ก็จะได้ตัวอย่างการตั้งค่าที่เป็น recaptcha ขึ้นมานะครับ รูปแบบการป้องกันสแปมแบบนี้จะป้องกันสแปมได้ดีกว่าตัว จี ดี Library นะครับ เท่านี้ก็เป็นการ เสร็จส่วนของการตั้งค่านะครับ นี่เราก็คลิกตั้งค่า ลองกลับมาดูใหม่นะครับ เสร็จแล้วให้เราลองเปิดหน้าเว็บของเราขึ้นมานะครับ ลองคลิกสมัครสมาชิกดูนะครับ สมัครสมาชิกนะครับ ยอมรับเงื่อนไข ยังเป็นรูปเดิมอยู่นะครับ กลับมาที่หน้านี้ใหม่ เมื่อใส่ รายชื่อ ยู อาร์ แอล หรือเว็บไซต์ของเราที่ต้องการจะใช้ recaptcha แล้วนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Create นะครับ เสร็จแล้วให้คลิกที่ชื่อ ยู อาร์ แอล ของเราที่เพิ่งใส่เข้าไปนะครับ เราก็จะได้ คีย์ของ recaptcha มานะครับ ให้ copy คีย์ตัวนี้นะครับ กลับมาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็กดตั้งค่า ก็จะให้กรอกรีคีย์สาธารณะนะครับ แล้วก็คีย์ส่วนตัวนะครับ อันนี้เราก็มาดูว่าคีย์สาธารณะคืออะไร คีย์สาธารณะก็คือ public key นะครับ ตรงนี้เราก็ copy มาตะกี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ลบช่องว่างออก public key นะครับ เราก็กด copy มา แล้วก็ วางลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ คลิกตั้งค่านะครับ เมื่อคลิกตั้งค่าเสร็จนะครับ ให้เรามาเลือกรูปแบบการตั้งค่าใหม่เป็น recaptcha นะครับ แล้วก็กดตั้งค่าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองกลับมาดูที่หน้า จอนี้นะครับ ว่ามันตั้งค่าอยู่ที่ recaptcha ไหมนะครับกดใหม่นะครับ อันนี้ก็จะได้ตัวอย่างการตั้งค่าที่เป็น recaptcha ขึ้นมานะครับ รูปแบบการป้องกันสแปมแบบนี้จะป้องกันสแปมได้ดีกว่า เป็นการ เสร็จส่วนของการตั้งค่านะครับ นี่เราก็คลิกตั้งค่า นะครับ เท่านี้ก็จะเสร็จ ลองคลิกสมัครสมาชิกดูนะครับ สมัครสมาชิกนะครับ ยอมรับเงื่อนไข ยังเป็นรูปเดิมอยู่ กลับมาที่หน้านี้ใหม่